ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองเป็นถนนสายหลักในการเดินทางสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีปริมาณการจราจรค่อนข้างหนาแน่นโดยเฉพาะในช่วงบริเวณทางแยกถนนเข้าเมืองสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา โดยผู้เดินทางจากนครราชสีมาที่ต้องการเลี้ยวขวาเข้าสู่ตัวเมืองสีคิ้วนั้นจำเป็นต้องมุ่งหน้าไปจังหวัดสระบุรีเพื่อวิ่งย้อนกลับเข้าสู่ถนนเข้าเมืองสีคิ้วทำให้เกิดปัญหาทั้งด้านระยะทางการจราจรที่ติดขัดและเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง กรมทางหลวงโดยสำนักสำรวจและออกแบบจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาดำเนินการสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลขสองกับถนนเข้าเมืองสีคิ้วเพื่อลดระยะเวลาในการเดินทางเพิ่มประสิทธิภาพในการคมนาคมของผู้สัญจรให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยแก่ผู้เดินทางมากยิ่งขึ้น บริเวณพื้นที่โครงการเป็นจุดตัดระหว่างทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสี่บวกห้าสามสี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์กับถนนเข้าเมืองสีคิ้วกิโลเมตรที่ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ โดยจุดเริ่มต้นของถนนแยกเข้าเมืองสีคิ้วมีลักษณะเป็นสามแยกระดับพื้นเชื่อมกับทางขนานทางหลวงหมายเลขสองวิ่งเข้าสู่ตัวเมืองสีคิ้วไปทางทิศเหนือแล้วไปบรรจบกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หนึ่งรวมระยะทางประมาณเก้ากิโลเมตร จากการสำรวจสภาพพื้นที่การคาดการณ์ปริมาณจราจรการตรวจสอบข้อจำกัดทางด้านสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นรวมถึงการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนพร้อมทั้งนำความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆจากประชาชนในพื้นที่มาประกอบการออกแบบจึงได้มีการทบทวนและเพิ่มรูปแบบทางเลือกเป็นสี่รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่หนึ่งทางลอดความยาวประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรจำนวนหนึ่งช่องจราจรกว้าง สามจุดห้า เมตรไหลทางด้านซ้ายกว้าง สองจุดห้า เมตรไหลทางด้านขวากว้างหนึ่งเมตรสามารถใช้ทางกลับรถยกระดับเดิมที่มีอยู่ได้ รูปแบบที่สองสะพานยกระดับมีความสูงระดับสองความยาวโครงสร้างสะพานประมาณห้าร้อยสิบห้าเมตรจำนวนหนึ่งช่องจราจรกว้าง สามจุดห้า เมตรไหลทางด้านซ้ายกว้าง สองจุดห้า เมตรไหลทางด้านขวากว้างหนึ่งเมตรสามารถใช้ทางกลับรถยกระดับเดิมที่มีอยู่ได้ รูปแบบที่สามสะพานกลับรถเป็นลักษณะสะพานกลับรถยกระดับตามแนวทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองเพื่อกลับรถเข้าสู่เมืองสีคิ้วความยาวประมาณห้าร้อยสิบเมตรจำนวนหนึ่งช่องจราจรกว้าง สามจุดห้า เมตรไหลทางด้านซ้ายกว้าง สองจุดห้า เมตรไหลทางด้านขวากว้างหนึ่งเมตรสามารถใช้ทางกลับรถยกระดับเดิมที่มีอยู่ได้ รูปแบบที่ สี่ ช่องทางเลี้ยวขวาระดับพื้น ทิศทางจากนครราชสีมาเข้าเมืองสีคิ้ว จำนวนหนึ่งช่องจราจร กว้าง สามจุดห้า เมตร ไหลทางด้านซ้ายกว้าง สองจุดห้า เมตร ไหลทางด้านขวากว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ช่องทางเลี้ยวขวาเข้าเมืองสีคิ้วตัดกับการจราจร ช่องทางขนานจึงมีความจำเป็นต้องติดตั้งสัญญาณไฟจราจรในการควบคุมบริเวณทางแยก ส่วนช่องทางจากสระบุรีไปจังหวัดนครราชสีมา สำหรับช่องทางหลักออกแบบเป็นลักษณะทางลอดตามแนวทางหลวงหมายเลขสอง ทิศทางจากสระบุรีไปนครราชสีมา มีขนาด สาม ช่องจราจร กว้างช่องจราจรละ สามจุดห้า เมตร ไหลทางด้านซ้ายกว้าง หนึ่งจุดสองห้า เมตร ไหลทางด้านขวากว้าง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตร โดยมีความยาวของโครงสร้างทางลอด หกร้อย เมตร ทางลอดมีลักษณะเปิดโล่ง แต่จะปิดทึบในช่วงที่รองรับช่องจราจรเลี้ยวขวาเข้าเมืองสีคิ้ว โดยการคัดเลือกรูปแบบทางแยกของโครงการ จะพิจารณาเปรียบเทียบข้อดีและข้อด้อยของแต่ละรูปแบบทั้งหมด สาม ด้าน คือ ด้านวิศวกรรม สามสิบ คะแนน ด้านเศรษฐกิจ สามสิบ คะแนน และด้านผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สี่สิบ คะแนน รวมถึงมีการนำความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่ได้รับจากการมีส่วนร่วมของประชาชน มาพิจารณาประกอบการคัดเลือก โดยสรุปได้ว่า รูปแบบทางเลือกที่ สี่ ช่องทางเลี้ยวขวาระดับพื้น เป็นรูปแบบที่มีความเหมาะสมของทางแยกต่างระดับ ที่ตัดจุดทางหลวงหมายเลขสอง กับถนนเข้าเมืองสีคิ้วมากที่สุด จากการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น ทั้งในด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพ ด้านการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ และด้านคุณค่าต่อคุณภาพชีวิต ครอบคลุม สามสิบเจ็ด ปัจจัย พบว่าปัจจัยที่มีผลกระทบสูงถึงปานกลาง มีจำนวน สิบเก้า ปัจจัย ซึ่งที่ปรึกษาจะกำหนดมาตรการ เพื่อลดการเกิดผลกระทบให้มากที่สุด กรมทางหลวงได้ให้ความสำคัญในการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงได้จัดดำเนินการให้ประชาชนและหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมปรึกษาและแสดงความคิดเห็นต่อการดำเนินงานของโครงการในทุกขั้นตอนการศึกษา รวมถึงมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของโครงการ เพื่อนำความคิดเห็นจากทุกฝ่ายไปประกอบการศึกษาและออกแบบโครงการ ให้ตอบสนองความต้องการ และแก้ไขปัญหาการเดินทางของประชาชนได้มากที่สุด โดยกรมทางหลวงมุ่งมั่นพัฒนาเส้นทางในโครงการ เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจร ให้ทุกเส้นทางได้รับความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยแก่ผู้สัญจร ลดระยะเวลาในการเดินทาง พร้อมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยว เศรษฐกิจ และการคมนาคม ให้มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน ภายใต้วิสัยทัศน์ ระบบทางหลวงที่สะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศของกรมทางหลวง